เฮ้ย แหม่มนี่เราถึงทะเลแล้วนะเนี่ยแหม่ม แล้วมันจะมีวัดโอ้โหวัดอยู่ริมทะเลเลยเหรออ๋อ เออก็ดีเหมือนกันนะ
ใจเอ๋ย ขอจงลงเอย ด้วยดี
Batfish ถือว่าเป็นปลาที่ อาจจะเรียกได้ว่าเชื่องที่สุดรองลงมาจากปลาโลมา Batfish มักจะเป็นปลาตัวแรกที่เราจะเจอใต้ทะเล แล้วก็ถ้าเกิดให้อาหารมันเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเข้ามาใกล้เราตลอดเวลา ส่วนปลานกแก้วเนี่ยจะเป็นปลาที่ทำลายปะการังหรือว่ากินปะการังนั่นเอง ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามร้านอาหารจีนทั่วไป Titan trigger นี่เป็นปลา trigger ชนิดหนึ่งที่ดุมากโดยเฉพาะช่วงฤดูวางไข่ของเขาเพราะว่า เขาจะหวงไข่มากแล้วฟันของเขาเนี่ยมีอยู่ประมาณ4ซี่ที่แหลมคมแล้วก็สามารถกัดทะลุ wetsuit ได้เลย ดังนั้นต้องระวังให้ดีอย่าไปกวนโมโหเขา ถ่ายซิว่าอะไร มันขยับแล้วครับปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ตัวนี้สีดำๆจุดขาวๆนี่หมายความว่าเขากำลังพยายามที่จะคุยกับปลาหมึกอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับอยู่ไหน นี่ไง เธอคนนี้ค่อนข้างจะขี้อายนิดนึงนะฮะโผล่มาแต่สายตาเท่านั้น แต่ว่าสองตัวนี้กำลังเกี้ยวพาราสีกัน ปลาหมึกยักษ์เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ทะเลที่ฉลาดมากชนิดหนึ่ง
แหม่มเอากุ้ง Harlequin Shrimp มาปล่อยรู้จักก็เปล่า เคยเห็นไหมดำน้ำมานานเนี่ยเคยเห็นไหม Harlequin Shrimp
ดำน้ำมาตั้งนานหลายปีแล้วยังไม่เคยเห็นเลย Harlequin Shrimp เนี่ยแล้วไปเอามาจากไหนอ่ะ
คืออย่างนี้มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเลี้ยงปลาทะเล และตอนนี้เขากลับใจแล้วเขาบอกว่าเขาจะเลิกเลี้ยงละ
เหรอ
แหม่มก็เลยไปขอเขาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแหม่มมาทะเลแหม่มขอเอามาปล่อยได้ไหมให้มันกลับมาสู่บ้านเก่าของมัน
อะไรนะเขาบอกเขาอยากรีบไปแล้ว
เอาเหรอ
เออไปไปไป ที่ที่จะเหมาะในการที่จะปล่อยกุ้ง Harlequin shrimp หรือว่ากุ้ง Harlequin เนี่ย คือที่ที่จะมีปลาดาวสีแดงๆให้เขาหากินด้วยเพราะว่ากุ้งชนิดนี้กุ้งที่กินปลาดาว กุ้ง Harlequin นี้ตัวผู้จะสีฟ้าขาวตัวเมียจะสีชมพูออกแดงๆบางครั้งแล้วมันจะมีความแข็งแรงมากมันสามารถที่จะยกปลาดาวทั้งตัวกลับหัว เพื่อจะกินจากท้องมันก่อนได้ แล้วสังเกตดูว่า ไอ้กรามของมันเนี่ยที่แบนๆแผ่นๆเนี่ยนะครับมันเอาไว้เลื่อยไว้ค่อยๆเลื่อยเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยให้ปลาดาวเนี่ยหลุดออกมาเป็นชิ้นๆคราวนี้พอมันหลุดออกมาเป็น1ชิ้นเนี่ยมันก็สามารถกินได้หลายวันแต่ปลาดาวเนี่ยมันก็งอกออกมาใหม่ซึ่งเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ปลาอะไรเอ่ย มันคือปลาสิงโต ที่ตอนกลางวันกินปลากระตาไปเยอะๆพอกลางคืนแล้วจะมีอีกชนิดหนึ่งที่ออกมา สังเกตว่าครีบข้างล่างเนี่ยจะเหมือนนิ้วนะเกาะไว้เฉยๆ แล้วช่วงกลางคืนเนี่ยเวลาน้ำเย็นๆปุ๊บบรรยากาศมันดีเราก็จะเจอปลาหมึกพลอดรักกันอีกแล้ว กลางวันก็ไม่พอยังจะมากลางคืนอันนี้เป็นหมึกกล้วย สองตัวนี้ก็กำลังพยายามที่จะแบบว่า สืบพันธุ์กันต่อไป แต่นี่ครับ ทายสิครับมันคืออะไร มันคือปู เขาเรียกว่าปูแต่งตัว ปูแต่งตัวเนี่ยมันจะเอาปะการัง สีต่างๆมาแปะบนตัวมัน เพื่อที่จะได้อำพรางตัวเองให้กลมกลืนกับปะการังแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะเลือกสีแดงมากไปนิดนึงมันจะค่อนข้างโดดเด่นออกมาจาก ปะการังอื่นๆสีจะฉูดฉาดบางตัวเนี่ยมันอยู่ที่อารมณ์ของมันนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกร้อนแรงมากจะแต่งสีแดงๆอันนี้เป็นปูที่ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน อันนี้คือนักล่าช่วงกลางคืนปูเสฉวนหลายคนคงนึกว่าปูเสฉวนนี่มันน่ารักเพราะเอามาเลี้ยงได้นะฮะแล้วมีคนเอามาขายในกะละมังเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะคีบปลาหมึกยักษ์แล้วทำให้หนวดมันขาดแล้วเอาไปกินได้เลย ค่อนข้างจะดุ แต่ตัวนี้สิครับที่น่าสงสารเหลือเกินปลาหมึกยักษ์หนวดด้วน เหลือหนวดอยู่นิดเดียวเองเท่านั้นเพราะว่ามันคงจะต้องเจอไอ้พวกปลาไหลมอเร่อะไรสักอย่างหนึ่งที่งับหนวดมันขาดไปเลยตอนนี้เหลืออยู่น้อยมากเหลืออยู่ประมาณสัก 3-4 หนวดเองแต่ยังไงก็ตาม เขาก็ยังฟึดฟัดอยู่ทำเป็นเก่ง สังเกตดูเขาจะพยายามเอาหนวดล้วงเข้าไปในรูแล้วสะดุ้ง ไปเจออะไรแน่ๆสัตว์ทะเลที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยทุกตัวเนี่ยต้องทำความสะอาดนะครับ สังเกตดูปลาตัวสีขาวนั่น เวลาเขาทำตัวเป็นสีขาวเนี่ยเขากำลังบ่งบอกว่าเขาอยากจะทำความสะอาดหลังจากเสร็จแล้วเขาจะแปลงสีกลับไปเป็นสีดำเหมือนเดิมเพื่อเข้าฝูง ถ้าพูดถึงปลาแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะทำความสะอาดกัน นอกจากเวลาจะขึ้นโต๊ะกินข้าวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วปลาเนี่ยทุกตัวจะต้องมาทำความสะอาดที่ cleaning station หรือสถานที่ทำความสะอาดปลา โดยมีปลาเล็กๆที่จะมาช่วยทำความสะอาดกินพาราไซต์ออกจากตัวไม่งั้นเนี่ยปลาตัวนั้นมันจะอ่อนแอ สังเกตดูว่าฝูงสีขาวข้างล่างนั้น กำลังรอเข้าแถวทำความสะอาดอยู่ ซึ่งปลาทำความสะอาดนั้นอาจจะมีอยู่น้อยบางตัวรอไม่ไหวก็ออกไปก่อน นี่ครับปลาทำความสะอาดคือตัวสีฟ้าๆที่วนๆอยู่ตรงท้องมัน มันจะตะเวนดูตามตัวว่ามีอะไรที่เกาะอยู่หรือเปล่าถ้ามีเกาะอยู่ก็จะกัดกินเข้าไป ทุกตัวครับมาทำความสะอาดกันหมด มันมีความสำคัญมากสำหรับปลาเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำความสะอาดแล้วจะไม่สบายง่าย หลักสูตรง่ายๆถ้าเกิดปลาที่ต้องการทำความสะอาดก็จะมาที่สถานที่ทำความสะอาดแล้วก็ทำตัว NA ด้านข้าง แสดงให้เห็นว่าผมจะไม่กินคุณนะครับช่วยมาทำความสะอาดผมนิดนึงช่วยมาเอาไอ้ตรงนี้มันติดฟันผมมาเอาออกหน่อยสิ บางทีเข้าไปถึงข้างในเพื่อจะไปทำความสะอาด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งวนเข้าวนออกอยู่นั่นแหละ บางครั้งปลาปักเป้าอาจจะสกปรกเกินความจำเป็น ถึงต้องใช้2ตัวในการทำความสะอาด เขาเปิดเหงือก ให้ปลาพวกนี้เข้าไป กัดกินพาราไซต์ที่กำลังเกาะตัวเขาอยู่อาจจะทำให้เขาไม่สบายได้ แต่พูดถึงปลาทำความสะอาดแล้วมันก็จะมีตัวปลอม นี่ครับ Saber Tooth Wrasse Saber Tooth แปลว่าเขี้ยวเสือ เขาเนี่ยจะปลอมตัวเป็นปลาทำความสะอาดแล้วอาศัย กินหางปลาอื่นๆ ปลาแจ็คเอง นักล่า ก็ยังโดนเขากินหาง นอกจากปลาทำความสะอาดแล้วเรายังมีกุ้ง แต่ส่วนใหญ่กุ้งจะได้รับอาชีพที่ค่อนข้างจะเสี่ยงตายมากกว่าปลาอื่นๆอย่างเช่นทำความสะอาดปลาไหลทะเล ซึ่งค่อนข้างจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการทำความสะอาด แล้วก็มีนักล่าที่เราคาดไม่ถึงอีกชนิดหนึ่งที่มาขอทำความสะอาดเช่นเดียวกัน ฉลามนั่นเอง ในช่วงเวลานี้ฉลามมุดเข้ามาแล้วต่อรองราคากับกุ้งทำความสะอาดก่อน หลังจากนั้นก็เริ่มดำเนินการทำความสะอาดโดยการ ทดสอบปากก่อนว่ามันจะงับไหม แล้วก็เข้าไปจุดที่เสี่ยงที่สุดในอาชีพนี้เข้าไปในปากฉลามค่อยๆคีบอาหารที่ติดฟันออกมา พอสะอาด ฉลามก็บอกว่า ขอบคุณมากครับพี่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าปากผมหอมสดชื่นมากเลย แล้วต่อไปนี้ผมจะไม่กินปลาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วครับพี่ กินเฉพาะที่หิวครับ ขอบคุณนะครับ วันหลังจะมาใช้บริการใหม่ ก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มแดง ๆ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ที่เขียนว่า Subscribe Subscribe
สับสกอย
Subscribe ครับ ปุ่มแดง ๆ นะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ